มือใครยาวสาวได้สาวเอาครับ แคทบูมยาวไปน้อง แคทเทอร์พิล่าสามสองศูนย์ดีกระบอกดำสิบหกเมตรครับ ตักหิน เพื่อโยนมา ลงในขอบ อ่างครับเพื่อไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ ดินพังครับนะ สิบหกเมตรครับโอ้ไม่ใช่น้อยนะ ห้าสิบห้าฟิต สามสองศูนย์ดีครับดีด็อก สี่หกจุดสี่ จัดจ้านในย่านนี้ครับ ยี่สิบสามตันครับตีไปเลย ห้าฟันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ไม่มีปะครับบูมาม ผมว่า น่าจะชั่วโมงบินน่าจะสูงเหมือนกันสำหรับรุ่น D-Dog ครับนะ Made in Japan roller แปดครับนะ carrier สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ๋อ roller ถ้านับจากนี้นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครับปกติเออ โอ้ โอ้ช่วงล่างเต็มเปรี้ยครับ แต่ว่าลูกพี่เขา ป๋าเขาเปิดกระจกทำงานเลย น่าจะแอร์ไม่เย็น แต่ค่อนข้างจะขับโหดนะ ขับได้สะใจครับ อ๋อ ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ